คนอื่นมองเด็กราชภัฏเป็นอย่างไร
เน้นปริญญามากกว่าคุณภาพ
เรียนเพื่อจบ ไม่ได้เรียนเพื่อเป็นมืออาชีพ
คุณภาพบัณฑิตไม่เท่ามหาวิทยาลัยดัง
มาตรฐานการเรียนต่ำ
เรียนไปก็ได้แค่อาชีพเดิม
เรียนราชภัฏเพราะสอบที่อื่นไม่ติด
เข้าได้เพราะคะแนนถึง ไม่ใช่เพราะความสามารถ
เด็กเก่งไม่เลือกเรียนราชภัฏ
แค่ผลิตบัณฑิตไม่ได้ผลิตคุณภาพ
แต่ความเป็นจริงแล้ว
คุณภาพสร้างจากลงมือทำ ไม่ใช่แค่กระดาษใบเดียว
เรียนเพื่อทำงานได้จริงตั้งแต่ยังไม่จบ
คนเก่งวัดที่ฝีมือ ไม่ได้วัดที่โลโก้
มาตรฐานเดียวกันวัดกันที่ผลงาน
โอกาสไม่จำกัดอยู่ที่คนคว้า
เลือกที่เหมาะไม่ได้เลือกเพราะแพ้
ความสามารถพิสูจน์ได้ในสนามจริง
เด็กเก่งเลือกเส้นทางของตัวเอง
ผลิตคนทำงานเป็นและเป็นคนของสังคม
คุณกำลังตัดสินคนหรือมองที่ความสามารถ
มหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามผู้เฟื่องเรื่องชื่อลือนามทั่วสยามเกียรตินามขจร
โดดเด่นศักดิ์ศรีด้วย